แกะพัสดุกันอีกแล้วนะคะ อันนี้คือแฟลชเพิ่งมาส่งเนาะ นี่ร้านน้องคนนี้นะคะ ก็ลายมือน้องสวยนะคะ โอเค อันนี้ก็มาตัดกันเลยนะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตตัดเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยถ่ายรีวิวให้น้องทีหลังนะคะ พี่ขอตัดหน่อยเนาะ ใครที่ใช้กรรไกรในการตัดก็ระวังมือด้วยนะ ของพี่ก็จะตัดแค่ตรงตรงนี้เฉยๆเนาะ นี่ โอเคมาดูกันนะคะ ว่าพี่สั่งอะไรไปเนาะ นี่แวบๆ นี่ มันน่ารักอะทุกคน มันคือสกูชี่นะ ไม่ต้องงงๆ มันเป็นสกูชี่ที่แปลกไง พี่ก็เลยสั่งมันมาเนาะ เหมือน เหมือนว่าน้องอะระบายสีได้ ไอ้ตัวนั้นน่าจะเป็นตัวลูก ไอ้ตัวนี้จะจะเป็นตัว ตัวพ่อหรือเปล่า พ่อลูกนะคะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคน เราขอดอก แล้วก็นี่นะคะ ที่เราสั่งไปเนาะ นี่ ก็จะเป็นบันนะคะ เป็นบันตัวนี้ ไม่มี น้องที่ไม่มี น้องก็คือตำหนิที่ตัวไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลายของทางโรงงานอยู่แล้วเนาะ แค่น้องไม่มีแท็กนะคะ ที่ไม่มีแท็กมาเนาะ จากที่ดูแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นบันหมูนะทุกคน บันหมูน้องก็ไม่มีตำหนิ เอ๊ะ มีไหมเดี๋ยวดูก่อน มีรอยแค่ตรงนี้เฉยๆแบบเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่อยู่ถุงแก้วเนาะ มันก็เลยดำออกมาแบบสีดำๆนิดนึง ก็ขอคนไม่ซีเนาะ เดี๋ยวใส่ถุงแก้วให้ใหม่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นของปล่อยเนาะ อันนี้พี่ก็เอามาบีบฟินๆนะคะ มีลายเส้นนะ ของเจดีมเนาะ นี่ก็น่ารักอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของนี่ แตงโมเนาะ ก็สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะมันเป็นของปล่อยนะ ไม่ใช่ของขายนะคะ โอเค แค่นี้แหละ ไปแล้ว.